ล่าสุดสดๆร้อนๆหลังจากมีการประกาศหยุดยิงในรอบที่
ค่ะ
2 ที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือจ่าสิบเอกปรัชญาพิลาชัยครับทหารกล้าช่องบก เพิ่นได้ออกมาเล่าฮอดถึงวินาทีลูกปืนข้อนี่ตกใส่ใต้ต้นไม้สะเก็ดระเบิดนะครับถืกแขนขณะกำลังกินข้าวเช้าอยู่ หากว่ามีต้นไม้ไผ่บังเนี่ยคงบาดเจ็บหลายกว่านี้ครับ จ่าสิบเอกปรัชญาพิลาชัยครับหรือว่าจ่าเฟิร์สคลาสผู้บังคับหมวดปืนเหล็กที่ 1 กองร้อยทหารราบที่ 6021 ซึ่งประจำการอยู่ที่เนิน 469 ช่องบกอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีเล่าฮอดหน้าที่ถือทหารกัมพูชาครับยิงปืนข้อใส่เหตุให้สะเก็ดระเบิดนี่ไปถือที่แขนขวา เมื่อเช้าวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมานะครับภายหลังการหยุดยิงเหตุการณ์นี่ก็เงียบมาตลอด ตรงจุดที่เกิดเหตุก็มีทหารนี่อยู่บริเวณนั้นประมาณ 6-7 คนพากำลังกินข้าวเช้ากันอยู่ อยู่ดีๆกระตุ้มขึ้นมาซื่อๆนะครับตนและกะเพื่อนๆนี่ก็รีบหลบเข้าบังเกอร์ จากนั้นก็ตรวจเบิ่งว่าที่แขนขวานี่พบว่าถูกสะเก็ดระเบิด ส่วนลูกระเบิดครับน่าสิเป็นลูกระเบิดปืนคอ ตกกระทบกับต้นไม้ไผ่และกระสาดสะเก็ดออกมา ส่วนการรักษาครับบอกได้มีการเอาสะเก็ดระเบิดนี่ออกแล้ว เหตุการณ์เอ็กซเรย์ก็พบว่าบ่มีสะเก็ดตกค้างแต่อย่างใด โดยจ่าเฟิร์ดขาดนะครับเพิ่นได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าอย่าประมาทอย่าเสื่อใจชาวกัมพูชา ให้ใส่สติเท่านั้น ถ้าหายดีแล้วกสิกลับไปประจำการที่เนิน 469 ตามเดิม เพิ่นทิ้งท้ายนะครับว่าตอนนี้มือขวาพร้อมลั่นไกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนครับของจ่าสิบเอกปรัชญาพิลาชัยครับ
ตรวจดูตอนเข้าไปหลบในบังเกอร์ก็ รู้ว่าตัวเองถูกสะเก็ดระเบิดแล้วครับ น่าจะเป็นคอครับ แล้วก็ไปกระทบกับกิ่งไผ่ครับ แล้วก็แตกแล้วก็สาดลงมาครับ อันนี้ก็คือไม่ ได้ทำการเย็บครับ ก็คือเอาสะเก็ดออกแล้วก็ล้าง แล้วก็เอ็กซเรย์ดูไม่มีเศษค้างข้างใน ก็เลยไม่ได้เย็บครับ มีแต่กระดูกร้าวแรงกระแทกครับ